กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Puck นะครับ ก็พามาดูแมตช์สุดมันนะครับใน rank แชมเปี้ยนนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็มาดู line up กันก่อนเลยก็ได้นะครับ ก็ฝ่ายตรงข้ามมาในแผน 4-1-2-1-2 narrow นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเกียนะครับ ปีตัวท็อปเลยนะครับ แบ็คขวาเป็นคาร์ลอสอัลเบโตนะครับ แล้วก็เซนเตอร์แบ็คคู่เป็นยัสตัมยืนคู่กับโรลัมรองนะครับ แบ็คซ้ายเป็นนูโน่เบนเดสนะครับ ไปที่แดนกลางครับ เป็นแฟรงค์ไลกาดยืน CDM อยู่ครับและกองกลางคู่ครับเป็นมันเตอุสนะฮะนะเลท่ามันเตอุสกับรุดกุลิตนะครับนะกองกลางตัวลุกเป็นโรนัลดินโญ่นะครับ ส่วนกองหน้าคู่เป็นเปเล่ยืนคู่กับมาโก้ฟานบาเทนนั่นเองนะครับ ส่วน line up ของทีมผมก็เห็นกันได้บ่อยๆนะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกัน ตามนี้นะฮะ ก็จะไม่พูดถึง line up ทีมผมก็แล้วกันนะครับ โอเค เกมเริ่มครับ ก็ ฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายเคลียร์บอล นะครับ ฟานบาเทนเอาละครับ เหมือนฝ่ายตรงข้ามจะทำการโยนบอลยาวหรือเปล่านะครับ ยังครับ คาร์ลอสอัลเบโตมาที่โรนัลดินโญ่ทางไลกาดชิงกันเร็วเลยครับ มาโก้ฟานบาเทนครับ บาเทนพยายามจะขึ้นไปเองครับ ติดเป็นฟานไดแล้วฟานไดให้บอลมาที่พูลิซิส พูลิซิส ป้ายมาที่ กับเป็นแบกกับพูลิซิสครับ แล้วตอนนี้ฮะคาร์ลอสอัลเบโตวิ่งไปดักไกลเลยนะครับพูลิซิสลากมาแล้วลากเข้าซ้ายลูกนี้ก็ติดฮะ เป็นการตัดบอลได้ครับ แล้วกุลิตแทงเร็วขึ้นมา โอ้โห ก็ยังไม่ผ่านฟานไดอยู่ดีนะครับเป็นกาเฟนแบกโอ้โห ให้บอลลูกนี้ก็ไปกักกันเองนะครับ เป็นเปเล่ โอ้โห ตอนนี้ก็ยังเหมือนให้บอลกันกักกันทั้งสองคนเลยนะครับ เดมเบเล่ เดมเบเล่ครับลูกนี้พลิกไปก็ฟาวครับ ทีมผมก็ได้ฟาวไปนะ ดาบิดซินบา เอ้า อันนี้ก็ส่งพลาดนะครับ <laughs> ผมเห็นเสื้อดำๆนึกว่าเป็นทีมเดียวกันนะ เป็นผู้ตัดสินนะครับมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย ยัสตัม ยัสตัมให้มันมาที่บลองนะครับโรนัลดินโญ่ชิงไวมาเปเล่มาที่บาโกฟันบาเทน บาเทน บาเทนจะขึ้นไปเองหรือเปล่าครับบาเทน บาเทนยกขึ้นมาโรนัลดินโญ่ลูกนี้หลุดมาแล้วครับแล้วเป็นการยิงแล้วติดเซฟของแบนเลโน่ฮะแล้วส่วนกลับไวเลยนะครับเดมเบเล่ เดมเบเล่เลนเชงมาป้ายมาที่ตอเรส ตอเรสยังไม่ไปครับมาที่เดมเบเล่อีกครั้งหนึ่ง เดมเบเล่ยังยึกยักอยู่แล้วเลนเชงออกมาได้ริมเส้นครับ เดมเบเล่ยังหาช่องเปิดอยู่นะครับ ตัดเข้ามากลาง เบรโดซิลบาวิเอล่าวิเอล่ามาที่พูลิซิชครับยังขึงอยู่แล้วจะเข้าขวาปั่นลูกนี้ไม่ได้ฮะโดนสกัดไป แล้วทีมเขาขึ้นเร็วเลยไร้กาดให้บอลเร็วมาลูกนี้มาที่บาเทนบาเทนให้มาก็ติดอีกนะครับโอ้โหลูกนี้ก็ใจร้อนเกินไป นะครับแล้วเป็นเดมเบเล่ฮะจะขึ้นเป็นทางเดมเบเล่เป็นหลักนะครับ มาที่ตอเรสตอเรสยังไม่ไปเองครับรอเพื่อนเติม เดมเบเล่ เดมเบเล่ยังหาช่องอยู่นะครับ ตอนนี้ก็แบรโดซิลวาชิงไวมาที่แกฟเฟนแบกแล้วเข้าซ้ายยิงลูกนี้ 1-0 ฮะแหมลูกนี้ฮะโอ้ได้โอกาสง้างยิงเท้าซ้ายสำหรับกราเฟนแบกนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันเข้าทำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นการง้างยิงครั้งแรกเลยนะครับของทีมของผมแล้วก็กราเฟนแบกด้วยนะนี่ป้ายมาแบรนโดครับแบรนโดเห็นช่องฮะ นะครับชิ่งเร็วฮะ เข้าไปที่กราเฟนแบกแล้วไม่มีใครปิดนะแล้วลูกนี้ยิงเข้าซ้ายนะครับ 1-0 ก็ขึ้นนำไปอย่างสวยงามนะครับ แล้วจะแก้เกมกันอย่างไรนะครับก็ยิงนาทีบาปด้วยนะครับนี่เรา45 บวกเข้าไปแล้วนะครับแล้วหมดครึ่งฮะ นำไป1-0นะครับเป็นผมนะพระปักครุ่งนำไปนะก็มาดูกันว่าครึ่งหลังนี้จะฝ่ายตรงข้ามจะแก้เกมอย่างไรตอเรสเคลียร์บอลเปิดเริ่มเกมนะครับ นะ เดมเบเล่ฮะยึกยักมาแล้วมาได้ฮะ เป็นตอเรสพยายามยกไม่ผ่านครับเป็นแฟรงค์ไลกาดมาที่กุลิตแล้วชิ่งไวมาที่บาเทนครับ ไปที่เปเล่พยายามจ่ายติดฟานไดนะครับแล้วซ้ำนะฮะป้ายบอลเร็วมาที่เดมเบเล่ไปที่ตอเรสคือเดมเบเล่ฮะเดมเบเล่ดึงกับหลังอยู่ครับรอเพื่อนเติมแล้วเป็นเลนเชงฮะ เลนเชงเข้ามาตรงกลางกราเฟนแบกอีกแล้วได้พื้นที่แล้วพูลิสิตสับไปลูกนี้พูลิสิตได้ยิงด้วยขวาก็ 2-0 ฮะโอ้โห ลูกนี้นะครับ ก็เป็นการเข้าทำจากแดนหลังเลยนะต่อบอลกันเข้ามาครับนี่ครับฝ่ายตรงข้ามยกนิ้วให้เลยก็เดี๋ยวมาดูภาพช้าการเข้าทำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับเริ่มจากตอเรสนะครับป้ายมาที่เดมเบเล่นะเราก็ขึ้นไปเองเลยนะครับดึงตัวประกบไปนะทำให้กองหลังเขาหลงนะครับคิดว่าผมจะจ่ายไปที่ตอเรสนะครับแล้วกาเป็นแบกป้ายมาที่ว่างครับพูลิสิตสับมาลูกนี้นะครับแล้วเข้าขวาปั่นเข้าไป นะครับโอ้โหก็เป็นการเข้าทำที่เนียนตาจริงๆนะครับสำหรับประตูนี้นะครับขึ้นนำไป2-0นะครับโอ้โหก็นี่นะยกนิ้วให้เลยนะกลับมายากแล้วนะครับ ก็นาที58แล้วนะครับนะ ก็ยัง ถือว่าเป็นการบุกมา2ทีได้2ประตูเลยนะครับ ไร้กาด มาที่โรนัลดินโญ่ เห็นทางขวาโล่งครับไม่จ่ายครับลูกนี้ก็พาบอลขึ้นมาเองครับ ไหลผ่านมาลูกนี้กุลลิตแทงมาที่เปได้แล้วยิงขึ้นมาตีขึ้นมาเป็น1-2ก็เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องชมโรนัลดินโญ่เลยนะพาบอลขึ้นมาจากกลางสนามนะครับแล้ว ทีมผมไม่ไปบี้ไม่ไปบีบด้วยนะครับทำให้เขามี space ในการเล่นนะนี่นะแล้วชิ่งไปมาที่เปเล่นะครับก็จบสกอร์ไปอย่างสวยงามก็ไล่มาแล้วจะไล่ทันหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็นาทีที่65เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบโรซิลบาแล้วเป็นไมคอน ไมคอนยังยึกยักอยู่ครับไปที่วีเอร่าเห็นเดมเบเล่วิ่งแล้วแทงมาลูกนี้เดมเบเล่กระชาก แล้ววนมาลูกนี้หลุดไหมฮะหลุดเข้ามาครับเดมเบเล่ลูกนี้ก็ยังวนอยู่ครับวนเข้าไปข้างในหมุนไปตรงที่มั่วฮะได้มาเป็น 3-1 ลูกนี้ แม่ก็หาช่องจนเจอนะครับสำหรับอุสมันเดมเบเล่นะครับปีนี้ปีฮาโลวีนนะแนะนำอยู่ยังเล่นได้อยู่นะครับก็เป็นการพาบอลขึ้นมาเองจากเจ้าตัวนะครับกระชากหาช่องมาแล้ววนมาแล้วเป็นช่องโหว่ตรงนี้เลยนะครับ แล้ววนอีกครั้งหนึ่งนะครับกองหลังเขาจับไม่อยู่จริงๆนะครับแล้วจับบอลกระเฉาะมาเป็นประตูของเดมเบเล่ ก็จะเป็นประตูฝั่งโล่งเลยหรือเปล่าครับนี่ก็น่าจะไล่ไม่ทันแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ยอมครับ ยังส่งบัตเทนมาบัตเทนเลนเชงอยู่ครับไปที่กลางสนามมันเตอุส หลายการให้มาที่กุดลิดแล้วโดนดักได้ลูกนี้ครับไม่ฟาวครับเป็นการสวนกลับนะครับสวนกลับโอ้โหซอนเฮิงบินไปช้าครับลูกนี้ครับแต่ทีมตรงข้ามพยายามจะ สวนกลับไปไม่ได้ครับก็เป็นแบกพูลิซิสกระชากไปที่ริมเส้นครับยังรอเพื่อนเติมแล้วลูกนี้ทำบอลลั่นหลุดออกไปเป็นลูกทุ่มนะครับแล้วมีการเปลี่ยนตัวครับเจ้าเนเวสเข้ามาแทนแฟงไลกาด กราเฟนแบกให้ไปที่พูลิซิสเลนเชงอยู่แล้วติดครับลูกนี้คาร์ลอสอัลเบโตได้โอกาสสวนขึ้นมาเร็ว บาร์เทน เลนเชงครับบาร์เทนยังวนหาช่องแล้วแทงมาลูกนี้ก็ติด ริมาโดแล้วก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่าจบเวลาไปนะครับ มาผมก็ชนะไป3-1นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสรุปสถิตินะครับว่าเกมนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ครับ ก็เป็นฝั่งผมครับโอกาสยิง3ครั้งนะครับฝ่ายตรงข้ามยิงไป2เข้ากรอบ2ฝั่งผมยิง3เข้ากรอบ3เป็น3ประตูฝ่ายตรงข้ามยิง2เข้ากรอบ2เป็น1ประตูนะครับการครองบอลนะครับฝั่งผมนะครับครองบอลอยู่ที่ 57% นะครับฝ่ายตรงข้ามครองบอลอยู่ที่ 43นะครับความแม่นยำในการส่งบอลอยู่ที่86ทั้งคู่นะครับการทำฟาวล์ฝ่ายตรงข้ามอยู่ที่1ครั้งนะครับ ก็คนทำประตูครับเป็นกราเฟนแบกเปิดประตูแรกให้ก่อนนะครับในนาทีที่45ตามด้วยพูลิซิสครับในนาทีที่58ครับแล้วฝั่งตรงข้ามครับยิงตีขึ้นมาได้เป็น1-2จากเปเล่ในนาทีที่65ครับ แต่ไม่วายครับเป็นเดมเบเล่นะครับมายิงปิดกล่องให้ในนาทีที่73นะครับทำให้ผมชนะไปในสกอร์3-1นะครับก็แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์แรกนะครับที่มาฝึกพากย์นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาแมตช์สนุกๆมันๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ